บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม การปฏิบัติกรรมฐาน ผู้ปฏิบัติใช้หลักปฏิบัติในสติปัฏฐานเป็นส่วนใหญ่ และพระสูตรที่แสดงสติปัฏฐานซึ่งเป็นพระสูตรใหญ่ ที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตร ก็ได้ประมวลข้อกรรมฐานไว้เป็นอันมาก ซึ่งได้ถือเป็นหลักในการอบรมกรรมฐานในสำนักนี้ และสำหรับในพรรษการที่แล้วมาจนถึงบัดนี้ ก็ได้ถือหลักสติปัฏฐานดังกล่าว แต่ว่าได้แสดงแทรกธรรมะจากพระสูตรต่างๆ ได้อธิบายธรรมะจากพระสูตรต่างๆนั้นมิได้แสดงอธิบายสติปัฏฐานสี่โดยตรงโดยพิสดาร เพราะว่าได้เคยอธิบายไว้โดยพิสดารและได้พิมพ์เป็นเล่มไว้ ผู้ต้องการทราบอธิบายในสติปัฏฐานโดยตรงก็อาจจะหาอ่านได้ และแม้ว่าธรรมะที่แสดงอธิบายแทรกเข้ามานั้นจะเป็นธรรมะจากพระสูตรอื่น แต่ก็รวมเข้าได้ในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสิ้น ดังเช่นที่ได้ยกเอาข้อสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบจากสัมมาทิฏฐิสูตร ที่ท่านพระสารีบุตรได้แสดงมาอธิบายติดต่อกันมากครั้ง จนจบกระแสความในสัมมาทิฏฐิสูตรนั้น ก็รวมเข้าได้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเช่นเดียวกัน เพราะในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นก็ได้แสดงมรรคมีองค์แปดในหมวดอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดนั้นก็มีสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรก เพราะฉะนั้นเมื่อจักแสดงสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นอันว่าได้แสดงข้อธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในวันนี้จะได้แสดงสรุปสติปัฏฐานสี่ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในพระสูตรหนึ่ง แต่ก่อนที่จะแสดงก็ขอกล่าวให้ทราบว่า ข้อที่แสดงจากพระสูตรที่กล่าวมานี้มิได้ยกข้อต่างๆตรงกับมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งหมด แต่เลือกหยิบยกมาทรงแสดงและทรงแสดงในทางปัญญา แต่ก็พึงทราบว่าแม้ในทางสมาธิก็ย่อมรวมอยู่ในแนวเดียวกัน สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ที่จะแสดงในวันนี้จึงอาจจะยากไปสำหรับผู้ที่มาอยู่ใหม่ ผู้ที่เข้ามาใหม่ แต่ว่าให้ถือว่าเป็นการแสดงสรุปในคราวสุดท้ายของพรรษการที่แล้ว เมื่อเริ่มแสดงใหม่เมื่อเข้าพรรษานี้แล้วจึงจะได้แสดงตั้งต้นซึ่งเป็นข้อที่จะฟังได้ง่ายขึ้น สติปัฏฐานทั้งสี่ก็คือตั้งสติคือความระลึกได้หรือความระลึกรู้ไว้ในกายในเวทนาในจิตและในธรรม ในมหาสติปัฏฐานสูตรได้รวบรวมข้อที่พึงพิจารณาในกายไว้ก็คือข้อว่าด้วยลมหายใจเข้าออกข้อว่าด้วยอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน ข้อว่าด้วยสัมปชัญญะความรู้ตัว ในความเยื้องกรายอิริยาบถทั้งสี่นี้ และอิริยาบถประกอบทั้งหลายข้อว่าด้วยกายนี้จำแนกออกเป็นอาการทั้งหลาย มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ข้อว่าด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ข้อว่าด้วยป่าช้าเก้าคือพิจารณาศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าแยกออกเป็นเก้าข้อ ข้อตั้งต้นแต่ศพที่ตายแล้วหนึ่งวันสองสามวันเป็นต้น จนถึงเป็นกระดูกผุป่น ตั้งสติพิจารณาเวทนาก็คือตั้งสติกำหนดเวทนาความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ทั้งที่เป็นสามิตรคือมีกิเลสเป็นเครื่องล่อให้เกิดขึ้น ทั้งที่เป็นนิรามิตคือไม่มีกิเลสเป็นเครื่องล่อหรือเป็นเครื่องนำให้เกิดขึ้น ตั้งสติพิจารณาจิต ก็คือตั้งสติกำหนดดูจิตใจนี้ที่มีราคะความติดใจยินดีหรือปราศจากราคะความติดใจยินดี มีโทสะหรือปราศจากโทสะที่มีโมหะความหลงหรือปราศจากโมหะความหลงเป็นต้น ตั้งสติพิจารณาธรรม ก็คือตั้งจิตกำหนดดูธรรมะทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นในจิต ตั้งต้นแต่กำหนดดูนิวรณ์ทั้งห้าคือกิเลสที่เป็นเครื่องกั้นจิตบังเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิต มีกามฉันความพอใจรักใคร่อยู่ในกามพยาบาทความมุ่งร้ายปองร้ายเป็นต้น กำหนดดูขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กำหนดดูความเกิดของขันธ์ห้าความดับของขันธ์ห้า ตั้งสติกำหนดดูอายตนะภายในทั้งหกที่รับอายตนะภายนอกทั้งหก อายตนะภายในภายนอกที่รับกันก็คือตากับรูปที่ประจวบกันหูกับเสียงที่ประจวบกัน จมูกกับกลิ่นที่ประจวบกันสิ้นกับรสที่ประจวบกัน กายและสิ่งถูกต้องกายที่ประจวบกัน มโนคือใจธรรมะคือเรื่องราวที่ประจวบกัน เกิดสัญโยชน์คือความผูกใจ และก็ให้รู้จักความเกิดของสัญโยชน์ความดับของสัญโยชน์ และสัญโยชน์ที่ดับแล้วจะไม่เกิดขึ้น ตั้งสติกำหนดดูโพชฌงค์ทั้งเจ็ด มีสติโพชฌงค์แห่งความรู้คือสติ ธรรมวิจยะโพชฌงค์องค์แห่งความรู้ คือธรรมวิจัยความเลือกเฟ้นธรรมเป็นต้น ตั้งสติกำหนดดูอริยสัจทั้งสี่คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็รวมเป็นตั้งสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมที่ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร วิธีปฏิบัติตั้งสติในกายเวทนาจิตธรรม และได้ตรัสสรุปไว้ในพระสูตรอีกแห่งหนึ่งซึ่งได้ตรัสอธิบายวิธีปฏิบัติตั้งสติในกายในเวทนาในจิตในธรรม รวมความเข้ามาว่าให้ปฏิบัติตั้งสติคือความระลึกได้ ความกำหนดได้ในกายก็คือในปฐวีกายกายที่เป็นส่วนดินอาโปกายกายที่เป็นส่วนน้ำเตโชกายกายที่เป็นส่วนไฟ วายโยกายกายที่เป็นส่วนลมเกสากายกายที่เป็นส่วนผม โลมากายกายที่เป็นขนชวีกายกายที่เป็นส่วนผิว จัมมกายกายที่เป็นส่วนหนัง มังสกายที่เป็นส่วนเนื้อ นหารูกายกายที่เป็นส่วนเส้นเอ็น อัฐิกายที่เป็นส่วนกระดูก อัฐิมิชกายกายที่เป็นส่วนเยื่อในกระดูก ตั้งสติกำหนดเวทนาก็คือในสุขเวทนา เวทนาความรู้ที่เป็นสุข ทุกขเวทนาความรู้ที่เป็นทุกข์ อทุกขคมะสุขเวทนา เวทนาที่ไม่ใช่สุขมิใช่ทุกข์ ตั้งสติกำหนดเวทนาที่เกิดทางสัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางจมูก เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางกาย เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางมโนคือใจ ตั้งสติกำหนดจิตใจ ก็คือกำหนดดูจิตที่มีราคะ คือความติดใจยินดี หรือที่ปราศจากราคะ คือความติดใจยินดี จิตที่มีโทสะ หรือจิตที่ปราศจากโทสะ จิตที่มีโมหะ หรือจิตที่ปราศจากโมหะ จิตที่ฟุ้งซ่าน หรือจิตที่หดหู่ จิตที่ถึงความใหญ่ด้วยเมตตา ภาวนาสมาธิเป็นต้น หรือจิตที่ไม่ถึงความใหญ่ จิตที่ยิ่งคือ ยิ่งด้วยสมาธิปัญญา วิมุตติหลุดพ้น หรือจิตที่ไม่ยิ่ง จิตที่มีสมาธิ หรือจิตที่ไม่มีสมาธิ จิตที่หลุดพ้น หรือจิตที่ไม่หลุดพ้น ตั้งสติกำหนดดูธรรม คือธรรมะที่เป็นกุศล หรือเป็นอกุศล หรือที่เป็นกลางๆต่างๆ อันนอกไปจากข้อที่กล่าวแล้ว ในกาย ในเวทนา และในจิตทั้งสามข้างต้น และได้ตรัสทางปฏิบัติเพื่ออะไร หรือโดยวิธีอย่างไรไว้ว่า ในการปฏิบัติตั้งสติดังกล่าวนั้น ก็ให้ปฏิบัติพิจารณากาย เวทนา จิต ธรรมทั้งหมด โดยเป็นอนิจจะ คือไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่เกิดดับ มิใช่โดยนิจจะ คือเป็นของเที่ยง โดยเป็นทุกข์ คือเป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวน เปลี่ยนแปลงไม่ตั้งอยู่คงที่ มิใช่โดยเป็นสุข โดยเป็นอนัตตา มิใช่ตัวตน มิใช่เป็นเรา มิใช่เป็นของเรา ไม่ใช่โดยอัตตา คือโดยเป็นตัวตน เป็นตัวเรา เป็นของเรา มีความหน่าย มิใช่มีความเพลิดเพลิน มีความคลาย ความติดใจ มิใช่ติดใจ มีความดับ คือดับตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากของใจ มิใช่ก่อตัณหา มีความสละวาง ไม่ใช่มีความยึดถือ การปฏิบัติตั้งสติก็โดยวิธีดังที่กล่าวมานี้ เพื่อให้เห็นว่าไม่เที่ยง ต้องเกิดดับเป็นทุกข์ ต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เป็นอนัตตา มิใช่ตัวเราของเรา และเพื่อหน่ายไม่เพลิดเพลิน เพื่อคลายความติดใจ มิใช่ติดใจ เพื่อดับตัณหาดับทุกข์ มิใช่ก่อให้เกิดตัณหาก่อทุกข์ เพื่อปล่อยวาง มิใช่เพื่อยึดถือ ภาวนาการปฏิบัติสี่ประการ และได้ตรัสสอนถึงวิธีปฏิบัติว่า การปฏิบัตินั้นเรียกว่าภาวนาที่แปลว่าทำให้เกิดขึ้น ทำให้มีขึ้น และภาวนานั้นจะทำอย่างไร ก็ได้ตรัสสอนเอาไว้อีกว่า ภาวนาอันหมายถึงปฏิบัตินั้น ก็คือปฏิบัติทำสติความระลึกได้ หรือความกำหนด ทำญาณความหยั่งรู้ที่เป็นตัวปัญญาให้บังเกิดขึ้น ให้มีขึ้น ทันในธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น โดยไม่ให้พลาด ไม่ให้ล่วงเลยเผลอเรอในธรรมะที่บังเกิดขึ้นในเวลานั้น ยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อตั้งจิตกำหนดดูกาย เช่นลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก็หมายถึงว่า กำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่บังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ดังเช่น กำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่บังเกิดอยู่ในบัดนี้ หายใจเข้าในบัดนี้ ก็มีสติมีญาณกำหนดรู้ หายใจออกในบัดนี้ ก็มีสติมีญาณกำหนดรู้ มิใช่ว่าเผลอหายใจเข้า หายใจออกอยู่ในบัดนี้ แต่ว่าจิตมิได้กำหนด หรือกำหนดไม่ทัน จึงไม่มีสติไม่มีญาณอยู่ในลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนั้น เพราะว่าเผลอสติ หรือว่าจิตไม่ตั้งกำหนด ไม่ตั้งเพื่อที่จะรู้ ฉะนั้น หน้าที่ของภาวนาคือ การปฏิบัติประการแรก ก็คือกำหนดให้มีสติ ให้มีปัญญาหรือญาณ กำหนดทันต่อธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาประการที่หนึ่ง และให้รวมอินทรีย์ทั้งหลายมาปฏิบัติกิจคือหน้าที่พร้อมกัน ได้แก่ รวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และมนะคือใจ ให้มาปฏิบัติหน้าที่กำหนดอยู่ในธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น สุดแต่ว่าจะยกเอาข้อไหน กายข้อไหน เวทนาข้อไหน จิตข้อไหน ธรรมะข้อไหน ก็ให้ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น ทั้งกาย ทั้งมนะคือใจ มาปฏิบัติหน้าที่กำหนดรู้พร้อมกัน ไม่ใช่ว่าทั้งหกนี้จะแยกย้ายกันไปทำงานทำหน้าที่ต่างๆกัน ตาไปดูเสียทางหนึ่ง หูไปฟังเสียทางหนึ่ง จมูก ลิ้น กาย มนะคือใจไปเสียทางหนึ่ง ต้องรวมกัน กล่าวย่อก็คือว่าต้องรวมกายใจนี้ทั้งหมดเข้ามาเป็นอันเดียวกัน นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาประการที่สอง และนำความเพียรพยายามปฏิบัติ โดยเริ่มดำเนินและก้าวหน้าไปจนบรรลุถึงเป้าหมาย บรรลุถึงความสำเร็จ เป็นสติ เป็นญาณ กำหนดรู้ในธรรมะที่เกิดขึ้นในเวลานั้น คือในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรมที่กำหนดนั้น นี่เป็นหน้าที่ของภาวนาเป็นประการที่สาม และใช้ความเพียรปฏิบัติซ่องเสพอยู่ในข้อที่ปฏิบัตินี้เนืองๆให้สม่ำเสมอไม่ทอดทิ้ง และความซ่องเสพนี้ก็หมายความว่าให้รับเอาข้อที่ปฏิบัตินี้เข้าไปให้ถึงใจให้ตั้งอยู่ในใจ เหมือนอย่างบริโภคอาหารซ่องเสพอาหารบริโภคอาหารก็ให้นำเข้าปากเคี้ยวกลืนเข้าไปให้เข้าถึงในท้องเพื่อย่อยให้เลี้ยงร่างกาย ในการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันต้องรับเอาข้อที่ปฏิบัติกรรมฐานที่ปฏิบัติให้เข้าไปถึงใจให้ตั้งอยู่ในใจให้แผ่ซ่านไปในใจ ดังเช่นให้ปรากฏเป็นปิติเป็นสุขขึ้นในใจ เหมือนอย่างบริโภคอาหารเข้าไปย่อยเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายอิ่มเอิบก็ซ่องเสพเอาข้อที่ปฏิบัตินี้เข้าไปให้ถึงใจให้ใจอิ่มเอิบเป็นปิติเป็นสุขขึ้น เป็นผลที่ได้รับ ดังนี้เป็นหน้าที่ของภาวนาเป็นประการที่สี่ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ ก็เป็นอันว่าจบสรุปในสติปัฏฐาน